เผยตัวอย่างแรก หนังสยองขวัญ mickeymouse เวอร์ชันปี 1928 The Return of Steamboat Willie หนังสยองขวัญที่อิงจากแอนิเมชันสั้น Steamboat Willie แอนิเมชันที่ mickeymouse ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกเมื่อปี 1928 และตามกฎหมายลิขสิทธิ์ของสหรัฐ ที่จะคุ้มครองลิขสิทธิ์เพียง 95 ปีเท่านั้น จึงส่งผลให้ mickeymouse เวอร์ชันปี 1928 ได้กลายเป็นสมบัติสาธารณะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Future Studio จึงนำมาสร้างเป็นหนังสยองขวัญ The Return of Steamboat Willie โดยการปล่อยทีเซอร์ในครั้งนี้ ยังไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดของเนื้อเรื่อง และยังไม่ได้มีการประกาศถึงวันที่จะออกฉายด้วย มีเพียงคำโปรยแค่ว่า หลังจากถูกขังมาแล้ว 95 ปี วิลลี่ก็ได้เป็นอิสระ และเขาจะมาทวงเรือคืน ซึ่งจริงๆ ก็มีหนังสยองอีกเรื่องหนึ่งที่นำ steamboatwillie มาอ้างอิงเช่นเดียวกัน และเตรียมออกฉายในปี 2024 นี้ด้วย อย่าง mickeymousetrap แต่ทีเซอร์ออกมาค่อนข้างเป็นหนังทุนต่ำพอสมควร หากทั้งสองเรื่องมีการประกาศวันฉายแล้ว ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะ